ฮัลโหล สวัสดีค่ะ boehopeso นะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่ลานจอดรถใต้ทางด่วนเจริญกรุง 43 นะคะ วันนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารอะไร เพื่อนๆเห็นชุดโบไหมอ่ะ เพื่อนๆคิดว่าโบพาเพื่อนๆมาทานอาหารอะไรคะ ชุดนี้ อาหารญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น เป็นอาหารอินเดีย งั้นเราเดินไปกันเลยนะคะ ว่าอาหารอินเดียที่โบพามาทานครั้งนี้เนี่ย เป็นร้านอะไรไปกันเลย
ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਨੀ ਆਂ, ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਨੀ ਆਂ, ਘਰ ਛਤਰੀ ਦੀ ਛਾਂ ਮੈਂ ਛਾਵੇਂ ਬਹਿਨੀ ਆਂ, ਘਰ ਛਤਰੀ ਦੀ ਛਾਂ ਮੈਂ ਛਾਵੇਂ ਬਹਿਨੀ ਆਂ। ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਪੁੱਲ ਕਿਕਰਾਂ ਦੇ, ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਪੁੱਲ ਕਿਕਰਾਂ ਦੇ, ਕਿਕਰਾਂ ਲਾਈ ਬਹਾਰ ਮੇਲੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ, ਕਿਕਰਾਂ ਲਾਈ ਬਹਾਰ ਮੇਲੇ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ। ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਪੁੱਲ ਤੋਰੀ ਦਾ, ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਪੁੱਲ ਤੋਰੀ ਦਾ, ਬਾਜ ਤੇਰੇ ਵੇ ਮਾਈਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੋੜੀਦਾ, ਬਾਜ ਤੇਰੇ ਵੇ ਮਾਈਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੋੜੀਦਾ।
มีปลาจาระเม็ดดำมีแพะ ข้าวหมกกุ้ง ข้าวหมกผัก ข้าวหมกหลำค่ะ
ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਨੀ ਆਂ, ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿੰਨੀ ਆਂ, ਲੱਗਦੇ ਤੀਰ ਜੁਦਾਈਆਂ ਦੇ ਮੈਂ ਸਹਿੰਦੀ ਆਂ, ਲੱਗਦੇ ਤੀਰ ਜੁਦਾਈਆਂ ਦੇ ਮੈਂ ਸਹਿੰਦੀ ਆਂ। ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਦੋ ਲਾਲਣੀਆਂ, ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ ਦੋ ਲਾਲਣੀਆਂ, ਮੇਲਾ ਵੇਖਣ ਆਈਆਂ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਣੀਆਂ, ਵੇਖਣ ਆਈਆਂ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਣੀ।
เมนูน้ำอันนี้นะคะ คือ Mango Lassi นะคะ Lassi ก็คือเป็นสมูทตี้สัญชาติอินเดียนะคะ Mango ก็คือมะม่วงอยู่แล้วแหละ ก็คือปั่นรวมกันนะคะ สดชื่นมากๆค่ะเมนูนี้ และเมนูต่อไปนะคะเพื่อนๆ ข้าวหมกบริยานีปลาจาระเม็ดดำค่ะ ข้าวหมกบริยานีของเขานะคะ ก็จะเป็นข้าวหมกที่เป็นข้าวเนี่ยเม็ดเรียงตัว เม็ดเรียงตัวสวยงามเลยค่ะ ชิมก่อนนะคะ รสชาติก็จะเป็นรสชาติที่มีเครื่องเทศชัดเจนมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมปลากันดีกว่านะคะ ปลาจาระเม็ดดำค่ะ ข้าวหมกบริยานีปลาจาระเม็ดดำนะคะ เครื่องเทศก็ไม่แรงจนเกินไปนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็จะมีทั้งหมกไก่กุ้งแล้วก็แพะนะคะ แต่ว่าพี่ที่ร้านเนี่ยเขาแนะนำเป็นปลาจาระเม็ดดำค่ะ
สองอย่างนะอันหนึ่งครั้งแรกใช่ไหมประเทศไทยมีอาหารอินเดีย ครั้งแรกนายเจอนะ มาก่อน10 กว่าปีมาก่อนเจอคนไทยประเทศไทยก็มีคนเยอะมากนะ คนไทยดูถามคนไทยนะไอ้อยากกินอาหารอินเดียไหม คนไทยบอกไม่อยากกินเพราะว่ากินไม่ได้คนเทศแรง เข้าใจไหมเพราะว่าบางอย่างก็ เราไม่รู้เข้าใจไหมบางคนก็ไม่รู้คนเทศอะไรทานได้ไหมอะไรไหมใช่ไหม ไอก็เปิดร้าน แล้วก็เพื่อนที่ยูทูบเบอร์นะนี่สามกลุ่มนะ ช่วยมากนะประเทศไทยนะอาหาร introduce อาหารอินเดียนะเข้าใจไหม แล้วก็ บางคนก็เคยมาบอกเอ้ยอยากกินอาหารอินเดียเคย ไม่ค่อยทานใช่ไหมบอกไปที่ร้านอัลราฮามันได้เลยนะตอนนี้มีลูกค้าเยอะมาก
ต้องโทรจอง
ไม่หลับยองเพราะว่าตอนนี้ก็ร้านนี้ใช่ไหมนั่งได้70คน70-80คน ก็โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องรอนานก็มานะมาว่ากินได้เลยครับ
อ๋อแล้วเมนูที่คนสั่งมากที่สุดเนี่ยเมนูอะไรคะ
จริงๆนะที่ร้านเมนูใช่ไหมมีหลายอย่างนะอยากทานใช่ไหมแป้งนานใช่ไหมแป้งนานก็อร่อยนะแป้งนานชีสแป้งนานกระเทียม แล้วก็พวกคาบับนะ กะบับแพะใช่ไหมบางคนใช่ไหมบอกถ้าแพ้ไม่ทานไม่เป็น ทาน แกทานแพ้ไม่ได้ใช่ไหมที่ร้านก็แพ้อร่อยลูกค้าก็ สั่งมากกว่าแล้วก็มีแนวนี่ข้าวหมกปลาจาระเม็ดเราออกรายการทีวีวักแควน
ข้าวหมกปลาจาระเม็ดอร่อยมากๆค่ะมีความเผ็ดนิดๆมันเผ็ดมาจากตัวไหนอะค่ะ
อ๋อทีบีใช่ ที่เราใช้มีหลายอย่างนะที่พริกป่นพริกไทยดำแล้วก็มี cinnamon มี cardamom แล้วก็มี มีพริกพริกพริกเขียว พริก
พริกเขียวเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่พริกเขียวแล้วก็มี พริกป่นมีหลายอย่างผสมกันมาพริกคนเทศหลายอย่างใช่ไหม
ค่ะ
สำหรับอยู่กินใช่ไหมคิดว่าไม่เผ็ดใช่ไหมเวลาก็กินต่อไปต่อไปก็มีเผ็ดมีขมมีขมนูนมีเจอหลายอย่าง
นุ่มนวลเผ็ดแบบนุ่มนวลนะคะแล้วพวกแบบเครื่องเทศพวกอะไรก็คือนำเข้ามาจาก India
ใช่ มี เจน หลายอย่างนะ90%ก็10 80%นะก็ใช้มาจากน้ำข้าวนะเพราะว่าข้าวมีเครื่องเทศนะเวลาวัตถุดิบใช่ไหมอยู่อยากทำให้เทๆใช่ไหมต้องให้ใช้วัตถุดิบเทๆนะ
อาจะได้เหมือน original ต้นตำรับเขานะคะแล้วนี่คือปลาค่ะปลานี่คือต้องเอาไปหมักอะไรก่อนไหมเพราะว่ามันเหมือนกับมีรสชาติอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับนี่หมักไว้ก่อนนะ
หมักไวน์
ที่ใช่ที่ป้าใช่ไหมเวลาหมักไว้ที่ ขมิ้นมีมะนาวแล้วก็มีเกลือหลายอย่างก็ผสมกันหมักแล้วก็ทอดใช่ไหมแล้วก็ทำให้แกง
อ๋อก็มีแบบสมุนไพรไทยเข้าไปด้วยเหรอเมื่อกี้ได้ยินว่ามิ้นท์เหรอคะหรืออะไรนะคะหรือขมิ้นนะ
ใช่ ใช่ขมิ้นมี
ขมิ้นไทยนะคะ
ใช่ขมิ้นไทยอันนี้ก็ขมิ้น India ไม่ใช่ขมิ้นไทย
อ๋อค่ะก็คือเป็นหมักแบบคล้ายๆเหมือนสมุนไพรเครื่องเทศ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เวลาก็เวลาไม่หมักใช่ไหมปลามีขาวใช่ไหมก็มีกลิ่นใช่ไหมบางคนก็ไม่ชอบใช่ไหมบางคนก็บอกทานไม่ได้นี่ปลาไม่กินไม่สะอาดนู่นนี่นะ เวลา ใช้ ที่ calling นะ India บอก marination marinate อาหารใช้ก็สมุนไพรใช่ไหมก็บอก 20 นาที10 นาทีหมักไว้แล้วก็ทิ้งแล้วก็ทำท่อใช่ไหมก็ดีรสชาติเข้าข้างในก็ปลาก็นุ่มเวลาก็ปลาก็ กินดี
งั้นก็ถ้าเกิดสมมติว่าแบบคนเขาจะมาทานที่เนี่ยร้านเปิดกี่โมงอะคะ
อ๋อตอนนี้ร้านเปิด11 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งครับ
และเมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ทางร้านเนี่ยให้มาฟรี เพราะถ้าเราเนี่ยทานอาหารครบ 500 บาทนะคะเขาก็จะมีเมนูนี้แถมให้ฟรีนะคะ วิธีการทานนะคะ ก็คือเจาะไปในลูกนี้ เจาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่อันนี้ลงไป พร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ ซอสของเขานะคะ แล้วก็ทานได้ค่ะ อร่อยค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เผ็ดเบาๆนะคะ ต่อไปเป็นเมนูไก่ย่างอินเดียนะคะ ชื่อเมนูว่า Chicken Tikka นะคะ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเพื่อนๆ เหมือนในไก่อะค่ะ มันจะมีรสชาติของเครื่องเทศ ซึ่งเครื่องเทศนั้นน่ะ เหมือนกับซึมเข้าไปเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไก่ข้างในเนี่ยรู้สึกนุ่ม รู้สึกแบบจุยซี่มากๆเลยค่ะ อร่อยอร่อย แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นค่ะ พร้อมกับราดมากับซอสสีขาวนะคะโมไม่แน่ใจว่าคือซอสอะไร แต่ชิมแล้วมันเหมือนเป็นแบบกลิ่นครีมอะค่ะเพื่อนๆ โอ้นี่เอามาให้เหรอคะอุ๊ยขอบคุณมากๆค่ะ
ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੋ ਲਾਲਣੀਆਂ, ਸੁਹੇ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੋ ਲਾਲਣੀਆਂ, ਮੇਲਾ ਵੇਖਣ ਆਈਆਂ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਣੀਆਂ, ਮੇਲਾ ਵੇਖਣ ਆਈਆਂ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲਣੀਆਂ।
ที่ร้านเขาให้กาลิกนานมาฟรีค่ะ เป็นแป้งนานกระเทียมนะคะ มาชิมกัน หอมกระเทียมมากๆเลยค่ะ กระเทียมนี่คือแบบ หอมอะ ทานเฉยๆยังมีรสชาติเลยอะค่ะ อร่อยอะ พอเราเอากาลิกนานนะคะ จิ้มกับพรมาซาล่านะคะ คือมันเข้ากันพอดีเลยอะเพื่อนๆ คือเครื่องเทศเขาอะไม่ได้ฉุนจนเกินไปทำให้คนที่ทานครั้งแรกอย่างโบเนี่ยทานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่เลย อร่อยมาก ก่อนที่โบจะทานนะคะ โบก็ได้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอามาจับแป้งนาน น้ำมะม่วงอันนี้นะคะ รสชาติสดชื่นมากๆ และแบบเป็นรสชาติแบบมะม่วง มะม่วงคือมะม่วงของจริง 100% นะเพื่อนๆ และทางร้านนะคะ ก็ได้ให้ขนมนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นนมสาคูขมิ้นค่ะเพื่อนๆ มาชิมกันนะคะ ร้านอาหารอินเดียร้านนี้นะคะเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดใจมาทานอาหารอินเดียนะคะ โบแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้คือรสชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ถูกใจแน่นอนค่ะ ร้านนี้นะคะอัธยาศัยดีมากให้คำแนะนำทุกอย่างเลยนะคะ และรสชาติของเขานะคะ ก็ถูกปากคนไทยมากๆ คือตัวเองก็เพิ่งจะได้ทานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันถูกปากโบทุกคนต้องทานได้แน่นอน และร้านนี้นะคะ ทั้งเชฟแล้วก็เจ้าของร้านก็คือเป็นคนคนเดียวกันนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ให้ข้อมูลเรื่องอาหารอินเดียให้ข้อมูลอะไรต่างๆ ที่เราอยากรู้เนี่ยเพื่อนๆมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ กับการเปิดใจการทานอาหารอินเดียครั้งแรกของโบนะคะ วันนี้ให้เต็ม10เลย ผ่าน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 เลยค่ะ ผ่าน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 เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เพราะว่าอิ่มพุงปลิ้นแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปร้านไหนเนี่ยยังไงติดตามชมกันด้วยนะ บ๊ายบาย
ਸੂਹੇ ਵਿੱਚ ਚੀਰੇ ਵਾਲਿਆ।